สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูแม่หญิงอังนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนดีนะคะ ทุกๆคน ขอเช็คสัญญาณก่อน ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนดีกดหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ได้ยินกดศูนย์นะคะ เสียงขาดหายกดหนึ่งกดศูนย์ค่ะ โอเค เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยนะคะ ครูแม่หญิงอังนะคะ ชื่อจริงชื่อ อังสุมารินนรารักษ์นะคะ สำหรับตัวครูแม่หญิงอังเองเนี่ยนะคะ ตอนเนี้ย ทำอาชีพอยู่นะคะ ยังเป็นพนักงาน <laughs> เหมือนพนักงานประจำหลายๆคน เป็นข้าราชการนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพเนาะ ยังทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้ยังปฏิบัติงานอยู่ แล้วก็ทำอาชีพเสริม กับไอคอนไปด้วยนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะอาชีพพยาบาลเนาะ หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นอาชีพที่หนักมากที่ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ทุกๆคน นี่ แล้วถามว่าพยาบาลอย่างคุณแม่หญิงอังเนี่ย เออ มีปัญหาอะไรถึงแบบว่ากลายมาเป็น Product Lover ได้ ก็จะบอกว่า ด้วยการที่เป็นพยาบาลนะคะ ในการที่เราจะทานอาหารให้ตรงเวลา หรือการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยก็จะไม่ได้อะค่ะ ด้วยอาชีพของเราเนาะ คนเจ็บคนป่วยมาเราก็ต้องรีบรักษาค่ะ อย่างในภาพเนี่ยเที่ยงครึ่งละ ถามว่าได้ทานอาหารไปหรือยัง ยังค่ะทุกๆคน กว่าจะทำงานเสร็จเนาะ ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าถึงบางทีบ่ายสอง พอเราออกมาจากทำงานเนี่ย เราก็ หิวไปหมดเลยค่ะทุกๆคน แล้วก็เหมือนน้ำตาลเราต่ำฉะนั้น ขนมหรือว่าอาหารนะคะทุกๆคน ไม่ได้ยินเสียงเหรอคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน อ่า ได้ยินนะคะ เห็นมีคนกดสูตรมานึกว่าไม่ได้ยินเสียง ก็คือ จะทานทานทานนะคะทุกคน ตลอดเลยจน ตอนเด็กๆอะค่ะ เราก็ไหว แต่พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ระบบการย่อยของเราอะก็จะน้อยลง จากไอ้ที่เขาย่อยได้เผาผลาญดีหุ่นกระชับเพรียวเฟิร์มนางแบบ ก็ดันกลายเป็น เออ สาวอ้วนพองแก้มป่องค่ะ ทุกๆคน แล้วยังไง แล้วยังไง <laughs> แล้วถามว่ามีผลยังไง ก็คือว่า ผู้หญิงนะคะ ทุกคนอะต้องการความสวยความงามค่ะทุกคน คุณแม่หญิงอังก็หาตัวช่วยนะ ถามว่าลองไหมสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาลดน้ำหนักลองหลายยี่ห้อค่ะ ด้วยการที่เราเป็นพยาบาลเนาะ เราก็จะพยายามหายี่ห้อที่คิดว่าดี ก็ไปลองทานยี่ห้อหนึ่งที่เป็นของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เออ ซึ่งถามว่าลองทานไปแล้ว ก็เหมือนน่าจะลดนะคะทุกคน แต่ปัญหาที่ตามมาค่ะ คือจะมีอาการใจสั่นค่ะทุกคน ก็ ใจสั่นนะนะคะ แล้วเหมือนใจคอไม่ดีอะค่ะ เพราะว่าอังว่าคิดว่าจะเป็นจากตัวยาค่ะ ที่เขาผสมมาในตัวยาลดน้ำหนักเนี่ย ทำให้มีผลต่อระบบของร่างกายเรา อ่ะ ก็เลิกไป หาตัวนู้นตัวนี้มา มาเจออีกตัวหนึ่ง อ่ะ ของหมอก็ว่าแบบดาราแล้วกัน เห็นเขาว่าผลดีกินแล้วซิกแพคโชว์ร่องสิบเอ็ดได้อะไรแบบเนี้ย ก็ทานไป ถามว่าทานไปมีผลยังไง เหมือนเราท้องเสียตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ เออ พอเหมือนท้องเสียทานอะไรไปถ่าย ทานอะไรไปถ่ายผอมค่ะ แต่ว่าโทรมค่ะ แก้มตอบตาโบเหมือนคนขาดน้ำตลอดเวลา เพราะว่าพวกนี้ค่ะ เขาจะไปสมยาระบายหรือยาช่วยขับน้ำอะค่ะ เพื่อเป็นการรีดน้ำหนักลง ตอนนั้นน้ำหนักลงค่ะ ลงเยอะเลยอะ สามสี่ห้าโลภายในแบบไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวค่ะ จนได้มาทำกับ ดิไอคอน เนาะ เออ ก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์นะคะ ของที่ ดิไอคอน เนี่ย เราก็ว่าโอ้ผลิตภัณฑ์ดีจังเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆ เออ มีอย.การันตี เออ แล้วถามว่าคุณแม่หญิงอังอะค่ะ ก็ทานไปเรื่อยๆค่ะ ของตัวซิปล็อกเองเนี่ย จริงๆอะ เริ่มทานตอนประมาณพฤษภาค่ะ ที่เริ่มจริงจังกับตัวทานตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะค่ะ ไปเที่ยวทะเล เออ แล้วใส่ชุดว่ายน้ำอะเพื่อนๆ แล้วแบบว่า โอ๊ย แขนฉันก็ใหญ่ จะเอาอะไรมาปิดไหมนะ พุงฉันก็มีต้นขาก็ใหญ่ จะเอาอะไรมาปิดปีกโปะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มันก็นะ ก็ยังมีส่วน ไม่ได้ส่วนเว้าดีกว่า เรียกว่าส่วนนูนที่เพิ่มขึ้นมา เนาะ ทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่าผู้หญิงคนไหนก็อยากสวย อันนี้เป็นรูปนะคะ ที่คุณแม่หญิงอังเนาะ ได้เริ่มลองใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ไป เออ ตอนแรกๆก็จะมีพุงแบบนี้แหละ ทุกคนก็จะบอกว่า อุ้ยตัวน้อยอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเสื้อผ้ามันปิดมันบังพุงเราไงคะทุกคน อ่า เห็นไหมจะมีพุงหมาน้อยนิดๆขึ้นมา หลังทานไปอะค่ะ มันมีผลที่ดีขึ้น แต่ว่าตัวยาเขาดีมากเลย จะไม่มีผลว่ามีใจสั่นท้องเสียอะไรแบบนี้จะไม่เป็นเลย ไม่เคยเหมือนผลิตภัณฑ์นะคะ ยี่ห้อใดๆที่อังเคยทานมาเลยเนาะ อืม อย่างเงี้ย ว้าวไหม ว้าวไหม ถามว่าออกกำลังกายจริงจังไหม <laughs> ก็ไม่จริงจังค่ะ ด้วยอาชีพของเราอย่างที่บอกไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะทาน ของตัวอังเองอะ อังจะทานตัวซิปล็อกอะค่ะ อ่า ครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วงเที่ยงและช่วงเย็นค่ะ เออ เพราะว่าเขาอะจะไปช่วยการเผาผลาญเนาะ แล้วช่วยดักจับไขมัน แล้วก็ย่อยสลายไขมันที่เกาะตามร่างกายของเราค่ะ เป็นกล้ามเนื้อ ใช่ไหม ดีต่อใจ พกง่ายด้วย อันนี้เป็นไง แล้วที่สำคัญเพื่อนๆที่อยากลดมากที่สุดคือ ได้ไปมาลดีฟค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไหนใครได้ไปทริปมาลดีฟเหมือนคุณแม่หญิงอังบ้างคะ เออใช่ไหมคือพอได้ทริปมาลดีฟปุ๊บตัวเองก็แบบเฮ้ยฉันจะไปมาลดีฟอะแต่ฉันจะอ้วนเป็นกระปุกตังฉายไปอะ จะไหวไหมทะเลเขาก็ออกจะสวยวิวก็ออกจะงามเออกันเลย นี่ ตัวช่วยก็มาค่ะทุกๆคนพกไปทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าเขาสามารถพกง่ายและพกสะดวกเนาะ จนกลายเป็นชุดสวยๆมีส่วนเมาส่วนโค้งแบบนี้อะค่ะทุกๆคนจากถุงกาแฟยายที่อยู่ใต้แขนหรือพุงหมาน้อยเนี่ยอ่ะพุงหมาน้อย <laughs> ก็ยกไปเลยนะคะทุกๆคนเออมาลดีฟสวยมากจริงๆค่ะ <laughs> เป็นไงแซ่บไหมคะเออจากที่ไม่เคยเลยนะจะบอกว่าไม่เคยจะกล้าใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้เลยเพราะว่าตัวเองอ่ะ มีพุงน้อยๆ <laughs> สวยแซ่บใช่ไหมล่ะไม่อยากจะให้ดูตัวก่อนหน้าเลย <laughs> โอเคก็อันนี้นะคะเป็นความประทับใจของอังจริงๆที่แบบว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วชอบมากๆแล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้นะคะถามว่ากินกล่องเดียวไม่ได้ผลหรอกค่ะเพื่อนๆสินค้าเราอ่ะดีอยู่แล้วนำมากินเป็นเซตให้ถูกถี่ถึงค่ะแล้วผลลัพธ์ดีๆก็จะเกิดกับเพื่อนๆนะคะถ้าใครอยากเจอตัวเป็นๆนะคะไปเจอกันที่งาน ไอ อี นะจ๊ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกๆคน